สวัสดีมิตรแฟนเพลงพ่อยามบ่ายทีมงานเกวิจริงผู้ทำรายการน้ำดื่มชิงเสตัน ดีเจเสียงหวานสวยน้ำไม้นะฝากประชาสัมพันธ์ผู้ดำด้วยนะครับวันที่เก้ามีนาคมนะครับ หมดอายุไขนะครับ แต่ตอนนี้เขาเลื่อนมานะฮะ เขาบอกว่าประมาณสามสิบเดือนนี้นะฮะ สิ้นเดือนนี้ก็จะไปแล้วนะฝากกดแชร์กดไลค์นะครับศพคนไร้ญาตินะครับผู้ดำเพลงเพราะยามบ่ายนะครับที่วัดสาครสุน สตรีวิทยาสองนะครับสาระเก้าฮะ ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับเพราะว่า คงไม่ได้อยู่ล่ำลานะฮะก็ก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ศพคนไร้ญาติ ก็ขอขอบพระคุณ มากๆกับเพื่อนๆที่มาร่วมงานผู้ดำนะครับ รอวันเธอกลับมานะครับของคุณดอนสอนระเบียบตอนนี้เป็นเวอร์ชั่นของผู้ดำนะครับเพลงเพราะๆยามบ่ายฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ ในที่สุดผู้ดำก็เจอถึงวันนี้วันที่วันลาหลอกฉัน เธอมาตัดสัมพันธ์ที่เคยหมายให้เป็นความหลังวันนามีเพื่อนใหม่หรือไงให้ความหวังดูที่หน้าหน่อยใจ อาฮะใจวันนาช่างแสนเลิศ วันนาเคยบอกรักผู้ดำไม่ลืมเป็นคนนี้จะนานเพียงไหน วันนาบอกเห็นใจ เมื่อใดเหงาวันนาคอยปลอบใจ ยังเคยบอกชื่นชมว่าตัวผู้ดำคนนี้เป็นดังเพื่อนรู้ใจ อาฮะใจวันนาช่างแสนเดิม วันนาไม่ดีก็ยินดีอะไรก็ได้ให้วันนาไปด้วยดี ยามใดวันนาเหงาล้นเลจิตใจว่าวุ่นก็อย่าลืมพี่ผู้ดำคนนี้ เพียงวันนาหมดหนทางที่งามสดใส ฉันก็ร่วมยินดี ยามใดที่วันนาหมดหนทางจะปัญหาอย่ามัวลอลี พี่ผู้ดำคนนี้หลงคอยเพื่อนคนนี้จะคอยวันนั้นวันนาเจ็บปวดและเล้าลา เช้าวันไหนรอวันพี่ผู้ดำปลอบใจ อาฮะรอวันพี่ผู้ดำปลอบใจ มกตันปูกลูบุสกัญญะ มลันมะกะมะตากะมาลาบุกัญญะ อุลันติดู สันติหติกุกลันนะ สิจังตุงหาดี โอโห วิจังตุงหาดี วันนาไม่ดี ผู้ดำก็ยินดีอะไรก็ได้ให้วันนาไปไม่ดี ยามใดวันนาเหงาละเลจิตใจว่าวุ่นก็อย่าลืมพี่ผู้ดำคนนี้ เพียงเธอพบทางที่งามสดใสฉันผู้ดำก็ยอมยินดี ยามใดวันนามืดมนหนทางเจอปัญหาอย่ามัวลอลี คนที่ชื่อผู้ดำลงคอยเพื่อนคนนี้จะคอยวันนาเจ็บปวดและเล่าลานเช้าวันไหน วันนารอเธอกลับมา อาหาผู้ดำรอวันนากลับมา